สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายวันที่บ้านหนูปออีกแล้วนะคะ ค่ะ ยายวันกับสิพามาเบิงนี่นะคะนี่ตะไคร้นี่ จะเพิ่งสงสัยนะคะว่าเป็นอย่างคือผ้าเบิงตะไคร้เพราะว่านี่ค่ะ มีความเป็นไปไม่ค่ะตะไคร้เนี่ยนะคะนี่ นี่ตะไคร้ตรงนี้ ก็คือว่าตั้งแต่ก่อนหน้านี้ยายวันเคย ไอ้ขายของอยู่ข้องถมเนาะค่ะก็ซื้อตะไคร้นี่มาไว้ผูกแขนเสื้อผ้าขายแบบนี้ ยายวันเนี่ยเศร้าขายสองปีแล้วที่พญายเราก็เลยเอาตะไคร้นี่มา ดัดแปลงนะคะนี่ค่ะ ดัดแปลงไว้อยู่ข้างศาลาน้อยนะคะ นี่ค่ะ บัดที่นี่ยายวันก็เลย ว่ามันน่าจะมีประโยชน์หลายกว่านี้ก็เลย ไปซื้อพ่อใหญ่ดอกค่ะไปซื้อพ่อใหญ่ไปซื้อพันธุ์ของเมล่อนนะคะเมล่อน มาปลูกยายวันก็เลยว่าสิทำการปลูก โดยเสียมาปลูกตรงนี้ค่ะนี่เห็นปะคะ นี่ค่ะ นี่ปลูกตรงนี้แล้วก็สิให้เมื่อมันเกิดแล้วจะให้มันเลื่อยเลื่อยขึ้นขึ้นตรงนี้เลยนะคะเขาก็บ่ต้องเฮ็ดข้างอีกแล้วเขาก็ได้ความสวยงาม นำนะคะแล้วก็ บ่ต้องเฮ็ดอีหยังอีก เพิ่มเติมเพราะว่ามันมีอยู่แล้วนะคะ ประดับ ศาลาเฮาได้พร้อมนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ เฮาก็ได้เอานะคะพ่อใหญ่เป็นความคิดของพ่อใหญ่ดอกค่ะยายว่านนะกะ เฮ็ดตามพ่อใหญ่พาเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวยายว่านสิพาไปเบิ่งอุปกรณ์นะคะ หลังจากเขาเบิ่งสถานที่ที่เขาจะให้ มันพันขึ้นแล้วก็เป็นหมากให้เขาเก็บกินในอนาคตนะคะกะ ยายว่านก็หวังว่า มาติดตามเบิ่งอีกที่หนึ่งว่าหลังจากยายว่านปลูกมือนี้แล้ว มันจะเกิดจักต้นล่ะความพัฒนาของมันคือความการเจริญเติบโตของมันมันสิขึ้นซ้ำได้สิเป็นหมากให้ให้ได้กินบ่เดี๋ยวยายวันสิอัปเดตเป็นระยะระยะให้เบิ่งนะคะตอนนี้เรามาไปเบิ่งนี่เลยค่ะอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ที่จะใช้ปลูกในมือนี้นะคะอ่าเดี๋ยวนะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้ปลูกในวันนี้ก็คือนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ ถังสีนะคะ เอ่อปกติเขาจะปลูกใส่กระถางนะคะแต่ว่ามือนี้ยายว่านสีมาปลูกใส่ถังสีนะคะเพราะว่าเขามีถังสีอยู่แล้วเขาก็บ่อยาก ซื้อไอ้ถังเอ่อซื้อกระถางเพิ่มที่จริงกระถางยายว่านก็มีอยู่หรอกค่ะแต่ว่าถังสีใหญ่กว่ากระถางตรงนั้นนะคะนี่ค่ะ ยายว่านก็เลยว่าใส่ถังสีให้มันเกิดประโยชน์เพราะว่าถังสีเขาก็มีหลายหน่วยอยู่นะคะหก แปดหน่วยค่ะ เขาก็สินี่เอาเบิ่งเลย นี่เมล็ดพันธุ์นะคะเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์เมล่อนนะคะนี่ นี่ นี่นะคะเมล่อน เมล่อนอันนี้เขาบอกว่า อ่าผิวมันนี่ผิวตาข่ายมันจะเป็นเนื้อเขียวหวานแล้วก็หอมนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยววันสิปลูก แล้วมันสิออกมา เป็น หน่วยเป็นผลจังสีบอนี่ค่ะ ของเกียร์ไตนะคะเดี๋ยววันซื้อของเกียร์ไต ซองละยี่สิบห้าบาทซื้อมาสาม มีมาสองซองค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าข้างในมันจะมี จักเม็ดนะคะแต่ว่า เตรียมแล้วกันนี่อันนี้ยังบ่ปลูกนะคะถ้าให้เบิ่งสักก่อน นี่เดี๋ยววันจะปลูกเมล่อนก่อนนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ก็คือถังสี แล้วก็ขุยมะพร้าวเนี่ยซื้อมาถุงละร้อยค่ะสองถุง คิดว่าน่าจะพอนะคะ ถังสีเนี่ยเขาก็ได้ทำความสะอาดไปแล้วนะคะเพื่อความสวยงามเนี่ยพ่อใหญ่เห็ดดอกค่ะยายบ้านบ่ได้เห็ดดอก นะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปยายบ้านก็สิผสมเอาดินนะคะเอาดินเอาขุยมะพร้าวตรงนี้นะคะ ที่เขาเตรียมไว้เนี่ย ลงไปใส่ในถังสีนะคะค่ะเอามาเบิ่งกันได้เลยค่ะ
ผมเด้
บกแล้ว นะคะนี่ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่ว่านผ้าเบิ่งสถานที่แล้วว่าสิไปปลูกแล้วจะไปไว้ใส่ให้มันขึ้นมองใดนะคะ นี่ค่ะขุยมะพร้าว เอามาเตรียมดินในการปลูกนะคะนี่ ขุยมะพร้าวเห็นบอก จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่ สามเนาะค่ะเนาะ นี่นี่คือถังสีนะคะเอาได้ถังสีดีกว่าเอาไม่ได้ใส่ประโยชน์นะคะ ไม่คือเฮียแต่ละเนาะ คุยกับข้าวกัน ละเอียดดีดีค่ะ คุยข้าวก็ได้อยู่หรอกค่ะเขาจะคอยเวลา นั่นเลยเขาจะคอยใส่ปุ๋ย เติมสารอาหารมันเอาเนาะค่ะจัง นี่นะคะที่บ้านสิใส่ซ้ำนี่เดี๋ยวเขาเอาน้ำใส่แล้วมันก็น่าสิยุบลงอีกนี่ บ่เจาะนะคะบ่เจาะเพราะว่าเวลาหดน้ำมันจะ น้ำจะได้ออกเฮาเฮาบ่หดหลายออกค่ะเพื่อบ่ให้มันหักเน่าเนาะค่ะ เพราะว่าดินมันแบบอันนี้
มากินน้ำกันบ่ นี่มันน่าจะดีนะ
เออตาเก้าแกงหน่อไม้ไปนะแม่
บ่ดีเลย
นี่แกงแกงหน่อไม้ใส่ให้พอบอกไร หลังที่สองค่ะ
โลละหาสิบโลมาก
ซื้อมาแต่ใส่หรอ
มันเป็นทุเรียนเกรดบ่ค่อยงามไหม
กลาง
ปตทบันเปื่อย เสื้อขาวกางเกงดำ ไปบันเปื่อยมาก
ไปตากเอาแกงหน่อไม้นะใส่หลายๆใส่ใส่เห็ดพอ
กินแล้วแม่
แกงหน่อไม้ไหม
อืม
ถ้าพวกเราลืมด่างเลย
โม่หมายถึงกินข้าวแล้วเมื่อกี้
ได้สี่ถังแล้วนะคะ เราจะทำการปลูกทั้งหมดแปดถัง เขาจะบอกว่าประมาณ ห้าสิบถึงห้าห้าวันมันก็จะให้ผลผลิตนะคะ ในในในขางซองนะคะมาเบิ่งกันว่า มันมือนี้วันที่สามมิถุนายนนะคะ อีกนับจากนี้ไปอีก ห้าสิบห้ามื้อนะคะ มันจะให้ผลผลิต บ่ ฝุ่น นี่ค่ะ ปัจจุบันดังสิ น้ำรด ไง มันก็จะเปียกหน่อยแล้วค่ะเพราะว่า ถูกน้ำฝนตกเนาะค่ะเมื่อคืนนี่ฝนคืนนี่ฝนตก เปิดน้ำให้หน่อย นี่อะไรนะ เดี๋ยวรดน้ำก่อนจัง จังค่อยปลูกมันทียุบ เดี๋ยวจะว่าจะเปิดเบิ่งว่ามัน ซ่อนมันมีจัก เม็ดจะได้ เฉลี่ยปลูก ทางละจักเม็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เข้าใจแล้ว อาจารย์เข้าใจคุยพาแล้วก็จะโฮสแต่มัน นี่เปียกนะคะเนาะ โหดลายดอกเดียวน้ำมันจะค้างอยู่ข้างใต้มันไม่ได้จ่อ เพราะไม่ได้ จ่อคนค้าง ที่ถึงเชื้อรามัน หดเรื่อยๆเอาค่ะ นี่แล้ว หลังจากเขาปลูกแล้วเขาก็จ้างหดน้ำอีกเนาะ เอาให้อันนี้หดเพื่อให้ อันนี้มันยุบคุยกับข้าวมันยุบ ยืมอีกมันหน่อยพด นี่ค่ะ หลังจากที่เขาเตรียมอันนี้แล้วนะคะสิพามาเบิ่งอันนี้นะคะนี่นี่ค่ะ เม็ดเมล่อน ว่าในซองนึงมันจะมีจักเม็ด อู้ หลายอยู่นะคะ ประมาณ หลายอยู่ปลูกซองเดี๋ยวก่อน ตายแล้วนะคะประมาณยี่สิบเมตรขึ้นค่ะมันมีแค่แปดถังนะคะตอนนี้ได้บ้านเด็กเตรียมไว้แค่แปดถังกะสิปลูกซ่องเดียวกัน หลายต้นมันสิมันก็มันให้เป็นถัง ละต้นถ้าคือขึ้นเพิ่มก็เอาออกเพราะว่ามันจะบ่เป็นหมาก ปลูกเอาไว้ถังอันละสี่คนนะคะจ้าหนังจะติถอนออกมันเกิดกันนะคะแต่ของเสียใจนี่ว่าผิดหวัง ตาม นี่นะคะ เพราะว่าเวลามันเป็นเขาก็ต้องถอนออก เขาบ่ให้ ตรงนี้ เม็ดมัน เบิ่งพี่น้อง สีงามงาม ไม่ต้องเอาลงเลยเนาะค่ะเดี๋ยวมันสินั่น เดี๋ยวอันส่วนที่เหลือจะบ้านสิ ต้องหาแนวใหม่มาปลูกแล้ว ต้องหากระถางหรือว่า นี่มาปลูกค่ะเพราะเม็ดมันเหลือ คาดว่าน่าจะบ่ผิดหวังนะคะน่าจะกินบ่ทุก ต้น นี่ค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะสำหรับการ ปลูกเมล่อนของยายวันมือนี้นะคะ ยังเหลืออยู่ค่ะเดี๋ยวยายวันต้องหา ไปหากระถางนะคะกระถาง ที่จริงเขาก็โหดแล้วล่ะแต่ว่า ใส่ อีกซื่อๆบ่ให้บ่ใส่ลายหรอกค่ะว่าคุยกับข้าวมันก็ อมน้ำอยู่แล้วนะคะเนาะ ค่ะสำหรับคลิป ปลูกเมล่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันจะถ่ายให้เบิ่งเรือตอนที่มัน เกิดแล้วนะคะให้เบิ่งอีกทีหนึงสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยววันขอ ฝากคลิปนะคะกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์ได้นะคะถ้าหากเดี๋ยววันทำ วัตถุขั้นตอนอย่างไรเนาะคะเนาะแต่ว่าก็คิดว่าศึกษามาอยู่ใน ระดับหนึ่งนะคะเนาะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะให้คำแนะนำยังก็ได้ค่ะคลิปนี้ก็ขอ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเยาวันไทยบ้านหลวงปอด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ